อ่าหวัสดีครับคลิปนี้ผมมายามตาหลวงครับอ่าหวัสดีครับตา <laughs> โอ้ย เอฟ ซี ขอมาว่า อันมันเป็นจังได ส่วนสิเป็นรถไถน้อยมันเริ่มแหลกมาจังไดนี่เนาะตาเนาะ
เออนี่แหละนี่แหละที่แหละ
เออเออ เออนี่แหละครับ อันตาว่า อ่า ลูกค้าก็เอาไถนาเดินตามมามา
ครับมาที่แหละ
ก็มีโค้งมีเครื่อง มีล้อ
มีล้อที่แหละ
อ่ากับ ผาน
ใส่รถจันทร์ขึ้นมาเลยที่แหละ
เออนอกนั้นคือเป็นหน้าที่ของ
สร้าง
อ่าสร้างอิพระจาหลวงนี่นะเป็นผู้ดัดแปลง นี่คำว่า คำว่าดัดแปลงก็คือ อ่าลูกค้าเอารถไถเดินตามมาแม่นบ่พ่อตา
ครับแม่น
อ่าเจ็ดหมื่นน่ะเนาะอ่า แล้วก็มันก็สิวัน
เฮ็ดแล้วก็จะเป็น
ครับนี่แหละครับวันนี้เห็นแล้วมันก็สิเป็นจังซี่ครับเนี่ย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 โอ้ส่งข่าวไปหาพี่น้องทั้งใดวะ อ่าบ้านป่าไม้งามนะครับอำเภอนากลางหนองบัวลำภูนะครับ เด้อ <laughs> อดเอาครับอดเอา ซ่าแน่ก็บ่เป็นหยังดอก บุญบ้านเฮา <laughs> กำลังว่างใกล้สิแล้วนะครับ คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเบิ่งระบบไฮดรอลิกดูครับ เหลี่ยมยาบยาบอยู่พุ่นล่ะ <laughs> โอ้ยมีแต่อย่างดี นะครับ ครับ อย่างพวงมาลัยก็เอาใส่แล้วก็แล้วหลังคาก็แล้วแล้ว นะครับ เอา <laughs> แต่ว่าล่างมากก็ดีนะครับเด้อ